6 ข้ออัปเดตประกันสังคมมาตรา 40 อัปเดต 6 กันยายน 64 มีอะไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ 6 ข้ออัปเดตประกันสังคมมาตรา 40 ในวันที่ 6 กันยายน 64 มีอะไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม โดยคลิปนี้จะเน้นความสำคัญตรงที่ว่าสมัครมาตรา 40 ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว ประสงค์ไม่ส่งเงินต่อจะได้หรือไม่ สิทธิประโยชน์สำคัญของมาตรา 40 แล้วก็การโอนเงินเยียวยารอบ 2 จะได้เมื่อไหร่นะครับ เราไปชมพร้อมกันเลยครับ อัปเดตข้อที่ 1 ถ้าหากใครที่สมัครประกันสังคมมาตรา 40 นานแล้ว และขาดส่ง สิทธิ์ของท่านจะยังคงเป็นมาตรา 40 เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกเว้นสิทธิรักษาของท่านจะคงเป็นบัตรทอง หรือว่าตามสิทธิรักษาเดิมของท่านนะครับ ถึงแม้ท่านจะส่งหรือไม่ส่งเงินสมทบก็ตาม ก็จะเป็นประกันสังคมมาตรา 40 อยู่นะครับ อัปเดตข้อที่ 2 ประกันสังคมมาตรา 40 ถึงแม้สมัครใหม่ 1 เดือน ถือว่าท่านเป็นประกันสังคมมาตรา 40 แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองตามสิทธิ์แค่นั้นเองครับผม อัปเดตข้อที่ 3 หากสมัครใหม่แล้วได้รับเงินแล้วนะครับ ก็คือเงิน 5,000 บาท ประสงค์ไม่ส่งต่อเงินสมทบนะครับ จะได้หรือไม่คำตอบคือได้ แต่จะไม่ได้รับความคุ้มครองตามสิทธิ์ของประกันสังคมมาตรา 40 นะครับ อัปเดตข้อที่ 4 คือความคุ้มครองพิเศษ คือเงินชดเชยการขาดรายได้ครับ กรณีที่ท่านนะครับนอนโรงพยาบาลนะครับ จะได้คืนละ 300 บาท หรือมีการสั่งให้หยุดงานนะครับจากการป่วยนะครับ ก็จะได้วันละ 200 บาท แต่ต้องส่งเงินสมทบติดต่อกัน 3 เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนสิทธิประโยชน์อื่นนั้นต้องส่ง 6 เดือนขึ้นไปนะครับ เช่นเงินชราภาพเงินสงเคราะห์บุตรครับผม อัปเดตข้อที่ 5 นะครับ การจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมทั้งมาตรา 3940 รอบที่ 2 ในผู้ที่อยู่พื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม รอบที่ 2 จะมีการจ่ายเมื่อไหร่นะครับ อัปเดตข่าวล่าสุด 6 กันยายน 64 จะมีการจ่ายเงินให้เคลียร์รอบที่ 1 ให้เสร็จก่อนแล้วจะมีการจ่ายเงินนะครับ ซึ่งคาดว่าจะประมาณตุลาคม 64 อันนี้ยังไม่แน่นอนนะครับผม ถ้าหากมีความคืบหน้ากำหนดการจ่ายเงินรอบที่ 2 ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ อัปเดตข้อที่ 6 นะครับ อัปเดต 7 กันยายน 64 จะมีการประชุมครม.นะครับ วันที่ 7 กันยายน 64 จะมีการประชุมครม.เพื่ออนุมัติเงินเยียวยารอบที่ 2 สำหรับมาตรา 33 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่เป็นประกันสังคมมาตรา 3940 ที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนั้น ได้รับ 2 เดือนอยู่แล้วนะครับผม โอเคท่านผู้ชมสำหรับ 6 ข้ออัปเดตประกันสังคมมาตรา 40 อัปเดตกัน 6 กันยายน 64 หากมีความคืบหน้าอย่างไร ผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีจากช่อง Mainy Channel ครับผม ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ จากช่อง Mainy Channel ด้วยนะครับ